มาที่ละครปัญญาชนก้นครัวนะคะ ถ่ายกันมาเรียกว่าเตรียมที่จะปิดกล้องกันแล้วค่ะ ผู้จัดแอนทองประสมก็เลยจัดให้พระนางนะคะ เข้าฉากหวานบอกฉากนี้นี่ยากค่ะคุณจ้อ
อืม ระหว่างหมากกับแอน
อะไรนะคะคิมเบอรี่ค่ะ
คิมเบอรี่แอน นะเขาบอกว่าหนวดติดหนวดนะฮะหนวดติดหนวดเป็นยังไงครับไปดูฮะ
ค่ะ
ถ่ายทำมาจนอีกสองวันเตรียมปิดกล้องละครปัญญาชนก้นครัว ผู้จัดแอนทองประสมเลยขอจัดฉากหวาน ให้พระนางหมากและคิมเบอรี่ เข้าฉากที่ต้องจับพลัดจับผลูมาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งด้วยกันในโลเคชั่นสุดสวยค่ะ ไม่แค่นั้นเพราะผู้จัดแอนยังจัดหนัก ให้ทั้งคู่เกือบจะประกบปากกันด้วย แต่งานนี้ดูท่าทางจะยังไม่ถูกใจ ผู้จัดแอนเลยขอลงมาจัดท่าทางให้พระนางด้วยตัวเองเลย
ว่าปกติเราก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้วิธีนี้กับใคร เมื่อกี้ก็ได้ให้พี่แอนสอนอีกทีหนึ่งครับผมพี่แอนเขาอยากได้ให้มัน
ใช่ค่ะ
กิ๊กกิ้วมากกว่านี้เขาก็เลยสอนวิธีสอนจังหวะอะไรนิดนึงอะไรอย่างนี้
ให้ดูเหมือนแบบเกือบจะประกบปากแบบเอ๊ะเกือบประกบแล้วแหละอะไรอีกนิดนึงอะ
อีกนิด อะไรอย่างเงี้ยแค่หนวดหนวดหนวดนี่ชนกันแล้วอ่ะเออ
ใช่
ตั้งใจกันขนาดนี้ผู้จัดบอกน่าจะได้ชมกันประมาณกลางเดือนตุลาคมค่ะ นอกจากเตรียมส่งละครปัญญาชนก้นครัวให้แฟนๆได้ชมกันแล้ว สาวแอนยังมีกิจกรรมดีๆรับปิดเทอมจากรายการดาราการ์ตูนมาชวนน้องๆร่วมสนุกกันด้วยค่ะ
อยากให้น้องๆ เนี่ยวาดภาพดาราคนโปรดของตัวเองในแบบฉบับการ์ตูน แล้วพร้อมกับเขียนเรียงความมา ว่าในหนึ่งวันเนี่ยน้องๆ อยากทำอะไร คือแต่งเรื่องมาได้เลยว่าอยากจะไปทำนู่นทำนี่กับพี่ณเดชน์แล้วถ้าเรื่องราวของน้องๆ น่าสนใจแอนก็จะเอาเรื่องตรงนั้นน่ะมาทำเป็นแอนิเมชันในรายการดาราการ์ตูน ส่งกันมาเยอะๆนะคะ น้องๆ มาร่วมสนุกกันค่ะ
น้องๆที่สนใจก็อย่าช้า ส่งกันเข้ามาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน